สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีมังกรทอง มุ่งสู่ หกสิบสี่ ปีพระจอมเกล้าลาดกระบัง ปีแห่งความสำเร็จสู่การเป็นผู้นำด้านนวัตกรรมของประเทศ ตลอดเดือนธันวาคมที่ผ่านมา เราส่งความสุขด้วยธีม KMITL Happy Colorful สองพันยี่สิบสี่ เพื่อส่งท้ายปีและต้อนรับปีใหม่ด้วยความสุข สดใสเหมือนสีสัน เริ่มต้นที่งานมหกรรมการแข่งขันกีฬาบุคลากรสจล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่เริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน ถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยปีนี้แบ่งเป็น สาม สีได้แก่ สีแดง สีเหลือง และสีน้ำเงิน สร้างความสนุกสนานให้กับบุคลากรเป็นอย่างมาก ปิดท้ายค่ำคืนแห่งความสุขด้วยงานเลี้ยงขอบคุณบุคลากร ยังคงใช้คอนเซปต์เดิมคือ Colorful มีการแข่งขันการแต่งกายทั้งแบบเดี่ยวและแบบทีม มีการแสดงพิเศษจากผู้บริหารและบุคลากร สร้างความประทับใจให้กับผู้ร่วมงานเป็นอย่างมาก ในด้านกิจกรรมอื่นๆ ได้ผลักดันอย่างเต็มที่กับพิธีปิดและมอบใบประกาศนียบัตรให้ผู้จบหลักสูตรโปรแกรมผู้บริหารระดับสูงเพื่อการเปลี่ยนแปลง เลดโปร ในการจัดโครงการในครั้งนี้ ทางสถาบันมีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการทำโครงการหลักสูตรที่เน้นการพัฒนาองค์กร บุคคล ทั้งศิษย์เก่าและผู้เรียนจากหน่วยงานภายนอก ที่ต้องการสร้างการเปลี่ยนแปลงและความก้าวหน้าในด้านต่างๆ โดยเฉพาะในการพัฒนาด้านนวัตกรรมระดับโลก พื้นที่ศูนย์วิจัยและถ่ายทอดวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสจล อำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี เยี่ยมชมพื้นที่ศูนย์วิจัย เพื่อพัฒนาและปรับปรุงให้เป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งใหม่ สำหรับงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรม Design Thinking การอบรมในวิชาสังคมสูงวัยเชิงรุก ได้รับความร่วมมือจาก ไอ บี เอ็ม Skill Build พัฒนาทักษะในยุคดิจิทัลสำหรับทุกคน และการดีไซน์รูปแบบการจัดกิจกรรม ทำให้นักศึกษาได้ทดลองออกแบบผลิตภัณฑ์และบริการใหม่ๆจากโจทย์ผู้สูงอายุ โครงการสร้างธรรมาภิบาลต่อต้านการทุจริต หลักสูตรโมเดล สาม ด่วน The Third Line of Defense เข้าใจถึงที่มาและบทบาทของการทำงานในด้านบริหาร พร้อมทั้งการจัดวางโครงสร้างองค์กร ที่รองรับระบบควบคุมภายในตาม The Third Line of Defense Roadmap การพัฒนาระบบควบคุมภายในสู่มาตรฐานพร้อมนำไปปรับใช้สู่คุณธรรมและความโปร่งใสของสถาบัน เปิดศูนย์ปฏิบัติการ Metaverse ชั้น สี่ อาคารเรียนรวมและปฏิบัติการ คณะเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน และเป็นห้องปฏิบัติการต้นแบบที่นักศึกษาสามารถใช้ในการฝึกกระบวนการคิด และแก้ปัญหาต่างๆ ได้อย่างไร้ขีดจำกัด เปิดกว้างทางความคิดและความสามารถของผู้เรียนผ่านทางเทคโนโลยีเสมือนจริง ประชุมร่วมกับตัวแทนนักศึกษาสจลแลกเปลี่ยนความคิดในด้านการเรียนการสอน โดยเฉพาะด้านกิจกรรมที่เน้นย้ำเป็นพิเศษ เพื่อเปิดโอกาสสร้างประสบการณ์การทำงาน การเอาตัวรอดและใช้ชีวิตในสังคม การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ความคิดสร้างสรรค์ และการเป็นผู้นำสู่ชีวิตการทำงานจริงต่อไปในอนาคต โครงการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย Reinventing University กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม เยี่ยมชมผลการดำเนินงานภายในสถาบันอุดมศึกษากลุ่มที่ สอง กลุ่มพัฒนาเทคโนโลยีและส่งเสริมการสร้างนวัตกรรม หลักสูตร Modern Vehicle อี วี Robotic and เอ ไอ Coding สำหรับยานยนต์สมัยใหม่ และอุตสาหกรรมอาหารแห่งอนาคต ซึ่งล้วนแต่เป็นนวัตกรรมที่จำเป็นต่อโลกดิจิทัล Kick Off KMITL Happy Run Together สองพันยี่สิบสาม ต่อยอดกิจกรรม KMITL Sport and Health Hour แชะ แชร์ ชิม กับวิทยาลัยนวัตกรรมการผลิตขั้นสูง สู่งานเปิดใช้งานลู่วิ่งใหม่อย่างเป็นทางการ KMITL Happy Run Together สองพันยี่สิบสาม ระยะทาง สองจุดแปด กิโลเมตร ในพื้นที่โซน A ณ สนามกีฬาสถาบัน KMITL Sport World ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมลุยไปด้วยกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก้าวสู่ หกสิบสี่ ปีพระจอมเกล้าลาดกระบัง KMITL Fight Together.